ยกระดับองค์กรของคุณอย่างชาญฉลาด ด้วย App AI Platform ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์องค์กรของคุณโดยเฉพาะ ปลอดภัยและคุ้มค่า ในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การทำงานขององค์กรคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเคยประสบกับปัญหาการจัดการข้อมูลที่กระจัดกระจาย การสื่อสารที่ล่าช้า หรือการตัดสินใจที่ไม่แม่นยำหรือไม่ วันนี้เปรียวขอแนะนำ App AI Platform แพลตฟอร์ม AI อัจฉริยะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณ ให้มีประสิทธิภาพและชาญฉลาดยิ่งขึ้น โดย App AI Platform ค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น และช่วยให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงขีดความสามารถของ AI ได้อย่างเท่าเทียม เอาเป็นว่าเรามาชมกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละแอปพลิเคชันของเราจะช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง 1. App Buddy ผู้ช่วย AI ส่วนตัวที่รู้ใจคุณ เปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดค่ะ ที่เข้าใจองค์กรของคุณอย่างลึกซึ้ง สามารถสร้าง My Buddy ของคุณเองได้ โดยอบรมด้วยข้อมูลภายในบริษัท ให้มันรู้จักและเข้าใจทุกความต้องการเฉพาะของคุณ และไม่ต้องกังวลนะคะว่าข้อมูลสำคัญจะรั่วไหล เพราะทุกอย่างจะอยู่ภายในองค์กรของคุณค่ะ 2. App Connect ที่เชื่อม AI เข้ากับฐานข้อมูลทุกระบบขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นระบบ ERP CRM Finance หรือ Stock ทำให้คุณค่ะสามารถเข้าถึงและวิเคราะห์ข้อมูลสำคัญต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ออกเป็นรายงานและสร้างเป็นกราฟได้เองอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมเมอร์มืออาชีพ และยังสามารถกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลให้แต่ละบุคคล เพื่อความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้นะคะยังสามารถเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มภายนอก เช่น LINE เพื่อส่งการแจ้งเตือนหรือข้อมูลสำคัญๆได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกค่ะ 3. App Sync ที่ช่วยเชื่อมโยงกับปฏิทินของพนักงานทุกคนในองค์กร ค้นหาช่วงเวลาที่ว่างตรงกัน และทำนัดหมายให้คุณได้ทันที นอกจากนี้นะคะยังสามารถจองห้องประชุมที่เหมาะสมได้จากภายในแพลตฟอร์มทำให้กระบวนการนัดหมายประชุมเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วค่ะ 4. App Sum หมดปัญหาการประชุมวุ่นวาย ลืมการจดบันทึกการประชุมที่น่าเบื่อไปได้เลยค่ะ เพราะ App Sum ไม่ใช่แค่ช่วยคุณสรุปการประชุมได้อย่างแม่นยำ แต่ยังสามารถนำข้อมูลการประชุมไปวิเคราะห์และทำงานต่อได้ทันที เช่น วางแผนงาน สร้าง Action Plan หรือจะรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลจากการประชุมหลาย ๆ ครั้ง ก็สามารถทำได้แบบสบาย ๆ ค่ะ 5. App War Room พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับแชร์ไอเดีย และวางแผนร่วมกันในองค์กร โดยมี AI เป็นที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ คอยหาเครื่องมือสนับสนุน แนะนำ framework ออก Action Plan ตั้ง KPI และอีกมากมาย เพื่อให้การวางแผนกลยุทธ์ของคุณเป็นไปอย่างมีทิศทาง และมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ระดับองค์กรไปจนถึงระดับทีมค่ะ และเพราะทั้งหมดนี้นะคะ จึงทำให้ App AI Platform ตอบโจทย์ในทุกรูปแบบขององค์กร แตกต่างและโดดเด่นด้วยความคุ้มค่า เพราะเราใช้ระบบ Pay per Use ทำให้องค์กรขนาดใหญ่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล ความปลอดภัยสูง ข้อมูลไม่รั่วไหลสู่ภายนอก และความรู้จะสะสมอยู่ภายในองค์กรทำให้ AI ของคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆ รวมทุกเครื่องมือไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ไม่ต้องใช้ AI แยกหลายตัว และใช้งานง่ายค่ะ มีข้อมูลพร้อมใช้งานทันที ดังนั้น App AI Platform คือตัวช่วยสำคัญในการยกระดับศักยภาพองค์กรของคุณ ให้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด สู่การทำงานที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง หากสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 095-365-6871 และทุกช่องทางของ AppliCAD เลยนะคะ